รถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะเปิดให้บริการถึงเวลา 21 นาฬิกา
สถานีสวนหลวงร .9 ค่ะ
ผู้โดยสารท่านใดต้องการไปห้างซีคอนเดินลงทางออกที่ 1 ห้างพาราไดซ์พาร์คสวนหลวงร .9 เดินลงทางออกที่ 2
ป้ายนี้จะคนเยอะมากเลยค่ะ วันเสาร์อาทิตย์
ผู้โดยสารท่านใดต้องการไปห้างซีคอนเดินลงทางออกที่ 1 ห้างพาราไดซ์พาร์คสวนหลวงร.9
เรามาด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะ
เดินลงทางออกที่ 2 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะคะหนึ่งขบวนวิ่งอย่างเร็วเลย วิวบนชานชาลาสถานีสวนหลวงร.9 ค่ะ ที่เห็นนั่นก็คือซีคอนสแควร์ค่ะ ตรงนี้ก็คือทางเข้า ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์อีกทางหนึ่งค่ะ เราลงมาจากชั้นชานชาลาแล้วค่ะ ดูบรรยากาศนะคะที่สถานีสวนหลวงร.9 วันอาทิตย์นะคะ มีผู้คนเดินไปมาบนskywalkนะคะ บรรยากาศอีกด้านหนึ่งค่ะจะเห็นว่า คนเดินไปซีคอนสแควร์เยอะมาก สะดวกนะคะมารถไฟฟ้าสายสีเหลือง แล้วบนถนนก็วิ่งกันไปนะคะรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็ พาพวกเรามาส่งแล้วเราก็มาเที่ยวกันต่อนะคะ นี่คือบรรยากาศบนskywalkค่ะ มีคนมามีคนกลับ สะดวกมาก อันนั้นก็คือบันไดเลื่อน ลิฟต์ กำลังจะเข้าสถานีค่ะ สวยไหมคะ บรรยากาศดีๆนะคะมาเที่ยวกัน เราลงลิฟต์ค่ะ จากชั้น2นะคะ มาถึงชั้น1แล้วออกค่ะเดี๋ยวจะมีคนลงขึ้นเยอะเลย เปิดแล้ว เราออกจากลิฟต์ก็เดินลงมานะคะใครที่แข้งขาดีก็ลงบันไดได้ค่ะ ชั้นระดับถนนแล้วดูข้างบนนิดนึงนะคะ สถานีสวนหลวงร.9 เดินskywalkมาเรื่อยๆเรื่อยๆ นะคะแล้วก็มาลงชั้นระดับถนน โอ้มีบริการร่มอะไรเยอะแยะเลย เก๋ไก๋มากเลยนะคะบริการร่มฟรีไปซีคอนสแควร์โอ้ น่ารัก ดูผู้คนสิคะ เรากำลังจะไปเที่ยวซีคอนสแควร์คนที่มากันแต่เช้าก็เดินกลับกันแล้วโอ้สุดยอดมากมาเที่ยวกันนะคะวันนี้วันอาทิตย์ค่ะยังมีเวลาเหลือเฟือค่ะรถไฟฟ้าปิดตั้ง3 ทุ่ม มีป้ายบอกนะคะทางเข้าซีคอนสแควร์ค่ะ ไปนู่นเลย น่ารักไหมคะมีคนเดินถือร่ม สีส้มสวยอ่ะ เป็นร่มที่บริการที่ซีคอนสแควร์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน ตอนนี้แดดเปรี้ยงมากเห็นไหมคะ มีคนถือร่มด้วย เก๋มาก คิดได้เนาะดีๆอ่ะ รับจากไอ้ตรงทางลงskywalkนะคะแล้วก็ถือมา ตรงนี้ก็จะเป็นจุดคืนร่ม แล้วถ้าใครจะไปจากจุดนี้ ก็เอาร่มนี้ไปคืนที่ปลายทางskywalk เข้ามาในห้างแล้วค่ะ เย็นสบาย หลังจากที่เราเดินมานะคะ มีร่มบริการด้วย แต่เราไม่ได้ใช้ เพราะเราถือกล้อง 150 บาท ถูกและดี บรรยากาศผู้คนที่มาเที่ยวที่ซีคอนสแควร์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ คนเยอะดีจังเลย ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะที่ซีคอนสแควร์มีครบทุกอย่างเลยค่ะ อาหาร ทุกอย่างที่ต้องการหาได้ที่ซีคอนเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ สุขสันต์วันหยุดนะคะ